หวัดดีครับ จิ๊บ Mi Sukh Dang Ci ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตลาดสะพานสองนะทำไมถึงมาถึงตลาดสะพานสองผมขอดูเวลาก่อน จะเที่ยงแล้วฮะเพราะว่าร้านนี้นะถ้ามาหลังประมาณสักบ่ายโมงจะไม่ได้กิน อะไรเอ่ยงงดิงงดิ วันนี้ เราจะมากินข้าวหมูกรอบหมูแดงแล้วก็ข้าวหน้าไก่ย่างนะครับขึ้นชื่อเลยนะร้านเนี้ยผมกินมาสมัยเด็กๆนะฮะจนโตแล้วครับนะฮะ อยู่ย่านสะพานสองนะครับชื่อร้านข้าวหมูกรอบหมูแดงนครปฐมร้านแม่นวลเนาะนะครับ ร้านดังแห่ง ย่านสะพานสองนะครับตลาดสะพานสองนะก็นี่ผม มาเรียบร้อยแล้วนี่ครับ นวลข้าวหมูแดง หมูกรอบนะครับนะฮะบ้านโป่งนะฮะแล้วก็นครปฐมนี่แหละครับตอนนี้มานะเพื่อนๆก็เนี่ยฮะมาจอด ตรงนะครับลานจอดรถตรงนี้ฮะไม่ได้ลานจอดรถดิที่จอดรถนะฮะเขาจอดข้างทาง เกาะของตลาดเขาแน่ๆ นะครับแล้วก็เดินนี่ไปร้านแม่นวล นะ นี่บอกครับ ผมอยากกินมานานแล้วไม่ได้กินแม่แกมานานสักพักแล้วล่ะแต่ก่อนก็มานะฮะ นี่ไม่รู้ว่ายังเหลืออยู่ป่ะ นี่หมูกรอบหมูกรอบเดี๋ยวเอาข้าวหมูกรอบ ไก่หมดยังอะแม่ ครับ ไปเดี๋ยวนะ ไก่หมดยังอะแม่ไก่ย่างอะแม่ อ๋อไก่ยังมีอยู่นะ นี่ ข้าวร้าน แม่นวลเนาะข้าวหมูแดงบ้านโป่งแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับเพื่อนๆ ข้าวหมูกรอบหมูกรอบนะ กับหมูแดงนะ แล้วก็นี่ ไก่ย่างผมนะครับแม่เดี๋ยวเอาข้าว หมูกรอบ ไก่ย่างแม่แล้วก็ไข่ยังมีอยู่วะแม่
มีค่ะมี
เอาไข่ใบหนึ่งอะแม่นะครับ
อันนี้นะคะ
ทานนี่จะแม่ ขออนุญาตมาถ่ายคลิปหน่อยนะแม่นะ <laughs> อันนี้ฮะก็นี่ก็ร้านแม่นวลเนาะ ร้านบัว แม่นวลข้าวหมูแดงบ้านโป่งนะก็เนี่ย ก็มีทั้งข้าวหมูแดงข้าวหน้าไก่เนาะหมูแดงหมูกรอบ หมูแดงเนาะน้ำหมูแดงอร่อยมากที่นี่ แต่ว่าหมูแดงเปล่าๆ แกไม่ขายนะครับน้ำหมูแดงเนาะ ก็คือนี่หมูกรอบนี่แกก็ย่าง จากเตาเลยนะครับ แล้วก็หมูกรอบหมูแดงนะครับนี่แต่ส่วนผมมาที่ผมสั่งก็คือนี่ ข้าว ไก่ย่างเนาะ ที่บอก ประจำผมเลยก็คือมาที่เนี่ยผมก็ต้องมานั่งกินเนาะย่านแถวสะพานสอง มาบอกว่าที่เด็ดๆก็คืออะไรที่ผมชอบกินมากๆดิ ส่วนพี่แกตักน้ำซุปให้ นี่ น้ำจุ๊บน้ำจุ๊บน้ำจุ๊บมาที่นี่ก็ต้องบริการตัวเองนะ ที่บอกนะ <laughs> บริการตัวเอง น้ำซุปน้ำซุป นี่ มาก็ต้องบริการตัวเองเดี๋ยวไปดูแม่แกทำก่อน นะครับ เดินอ้อมมา แม่เราขออนุญาตถ่ายหน่อยนะแม่นะ
ค่ะได้จ้ะ
นี่
ของหนูเอาไก่กรอบเนาะ
ไก่กรอบแม่ นี่
ไม่มาตอนเช้าค่ะคนเยอะของเยอะใช่
เนอะ อ๋อเขาบอกแม่มาตอนเช้าผมเพิ่งไปสอนหนังสือมาแม่
อ๋อ พอดีบ่ายแล้วของหมด
เพราะว่าครั้งที่แล้วโทรมาหาแม่แหละว่าแบบว่าหมดตอนกี่โมงแต่ว่าผมมาไม่ทันนะแม่
อ๋อจ้ะ มาประมาณบ่ายโมงอะค่ะลูก
ครับแม่
ค่ะ ประมาณบ่ายโมง
พอดีไปสอนหนังสือช่วงเช้าแล้วก็แวะมานู่นนะครับแม่
อ๋อ ค่ะ
นี่ ไก่ย่าง อย่างแม่ขายมากี่ปีแล้วนะผมจำไม่ได้นะผมกินมาสมัยเด็กๆแล้วแม่
40กว่าค่ะ
แสดงว่าผมมากินตอนนี้ผมไม่40กว่าละ ผม
<chuckles>
<laughs> มากินใน10กว่าขวบ30กว่าปีแล้วแม่ตั้ง
แม่มาปี25
25นะแม่นะ
ค่ะ 24 25ประมาณนั้น
24 25ผมมากินสมัยเด็กๆอะครับ ผมจะบอกว่า ลูกแม่กับลูกแม่แกเป็นเพื่อนผม <laughs> สมัยเรียน
<chuckles>
<laughs> เนี่ยครับหมูกรอบนี่แม่เอาไปย่างหรือทอดอะแม่
ย่างด้วยทอดด้วยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช้แก๊ส
ย่างทานด้วย ใช้แก๊สนะแม่
ค่ะตอนนี้ใช้แก๊สแล้ว
อืม
มันไม่ใช้ถ่านถ้าสมัยก่อนเราไม่ได้ทอดเลยถ้าเป็นถ่านนะคะ
ครับ อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นต้องใช้แก๊สอะมันก็เลยต้องใช้ถ้วย
ใช่ นะครับ
ช่วยให้อุ่นขึ้นนิดนึงเพราะเราแทงหนังไง
ครับ เพราะว่าความอร่อยเหมือนเดิมแม่ที่บอกครับ
ค่ะเหมือนเดิมไหมคะเหมือนเนาะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแม่ผมกินมา30กว่าปีก็เหมือนเดิมแม่
<chuckles>
เพราะว่าต้องบอกก่อนนะเวลามากิน ร้านแม่แกเนี่ยก็ต้อง แม่ขายกี่โมงนะแม่ช่วงเช้าเลยใช่ไหมแม่แล้วก็
เดี๋ยวนี้ออก 7 โมงแล้วค่ะไม่ได้ออกตี
อะไรนะแม่
5 6 โมง
สมัยก่อนออก
สมัยก่อนออกตี 5กว่าก็ออกแล้วค่ะเพราะว่าตอนนั้น
ใช่ครับแม่
ถ้าทำตี 5เนี่ยออกเนี่ยต้องตื่นตี 2แต่ตอนนี้ตื่นตี
อ๋อ
4แล้วมันไม่ไหว
ครับ
<chuckles>
ครับ
ไม่ไหวตื่นไม่ไหว
ก็เนี่ย หมูกรอบแม่เนี่ยแกบอกว่าแบบออกมันก็ไม่ได้กรอบจ๋านะแม่
ค่ะ
แต่ว่ามันก็คือกรอบอะแหละแต่ว่าหนึ่งก็คือเพื่อนๆมันเหมือนสไตล์ฮ่องกงอะเนาะที่บอกครับแต่ผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆที่ผมกินเนาะก็นี่ข้าวไก่กรอบหมูเวลาเพื่อนๆมาสั่งก็กรอบไก่นะใช่ไหมแม่
ใช่ ไก่ค่ะ
แต่ไม่มีกุนเชียงไหม
แล้วไข่เราจะเป็นกุนเชียงไม่ได้ใช้ค่ะ
ใช่ไหมไม่มีกุนเชียงนะเพื่อนๆที่บอกครับ
ค่ะเราไม่ได้ ไม่มีค่ะเพราะว่าเราไม่เคยใช้เลย
ครับ
ค่ะเราไม่ได้ทำเองอะเนาะ
ครับ
ถ้าซื้อมันก็ มันต้อง
ไข่ใบหนึ่งด้วยนะแม่นะ
เอาไข่ไปนะคะ
เอาไข่ใบหนึ่งไข่แม่แกเป็นยางมะตูมอ่ะ
ค่ะ
นี่
อันนี้จะเป็นอย่างนี้ตลอดเหรอคะ
นี่ไข่ยางมะตูม
ค่ะ
น่ากินไหมเพื่อนๆแฮ่
ค่ะ ค่ะได้นะคะ <chuckles> จ้ะ
อ่า ครับนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวรอไปราดน้ำเนาะได้บอกแล้วเดินเราไป
น้อง
น่ากินไหมน่ากินไหมน่ากินไหมได้บอก นี่ เราก็มารอนะครับ นี่ นี่น้ำราดน้ำราดนะ นี่ นะครับแล้วก็ ช้อนบริการตัวเอง นะครับก็รับไป นะ ปึ๊บแล้วก็มานั่งที่โต๊ะ นะครับ น่ากินไหม แล้วก็ผมก็เอา มาเอาเครื่องปรุง เนาะ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวนะวางก่อนแล้วก็นี่เครื่องปรุง พี่มีต้นหอมไหมพี่ เดี๋ยวขอต้นหอมแกหน่อยนึง ถ้าจะเอาต้นหอมก็ บอก ครับ ต้นหอมขอบคุณครับผมขาดไม่ได้เลยต้นหอม นะครับ นะฮะ ต้นหอมก็วางไว้ก่อน เนาะ นี่เพื่อนๆเดี๋ยว เราก็จะมาหม่ำกัน เนาะ ผมขออนุญาตนั่งก่อน <laughs> พี่บอกขยับโต๊ะ นี่ครับนี่ข้าว ที่บอกก็จะเป็น ข้าว หมูกรอบนะ นี่หมูกรอบเขาเรียกว่ากรอบไก่ไข่เนาะก็คือกรอบหมูกรอบแล้วก็มีไข่เนาะแล้วก็มีไก่ย่างเนาะ นี่ผมเอาไข่ใบหนึ่งจะมีน้ำซุปนะ แต่ช็อตเด็ดของผมคืออะไรรู้ไหมฮะ นี่คือเนี่ย ที่เนี่ย ผมชอบเรื่องของ นี่แม่เขาก็จะมี น้ำพริกเผาเนาะ คือร้านเขาทำเองนะ ผมก็จะโรย นี่โรยน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาแกอร่อยมาก มันเผ็ดอะเผ็ดแล้วก็ไม่ออกหวานนะ น้ำพริกเผาที่อื่นก็ออกหวานนะแต่นี่มันก็ไม่หวานอะ มันเผ็ดดีชอบโรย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  นะ ที่บอกแล้วก็ นี่เดี๋ยวก็มากินพร้อมๆกันนะเพื่อนนะ ที่บอกผมไม่ไหวละ ตอนเช้าผมไม่ได้กินข้าวเลย นี่ ปึ๊บ นะ นี่นี่ นี่นะแกะน้ำซุปไว้ก่อน เห็นไหมเว้ยต้นหอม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 ข้าว นี่ นี่ นี่นี่ นี่ นี่นะ นี่นะ ตักนะ นี่นะ ไก่นะไก่ย่างนะ นี่แล้วดู นี่ดู เข้าปาก อืม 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 คำที่สอง ไก่ เนี่ย พระเจ้าจอร์จ อ๋อ น้ำโคตรหอมอ่ะ หอมมาก หอมเนี่ย ดูเพื่อนๆน้ำนะ น้ำมันหอมมากน้ำราด มันออกหวานหวานนวลหอม พูดไม่ถูกอ่ะ นี่หมูกรอบหมูกรอบ เนี่ย แล้วก็ ใส่ปาก ผมบอกนะ โคตรฟิน น้ำซุปนะ โหน้ำซุปโคตรหอมอ่ะ มันเป็นเหมือนน้ำผมขออนุญาตซดเลย โคตรหอม เนี่ยก็ผมให้ดูเพื่อนๆดูไข่ ไข่ผมชอบกินของแม่แกนะมันเป็นยางมะตูมอ่ะ นะ ผมสั่งที่ใบหนึ่งเลย แต่ปกติเขาจะสั่งมาครึ่งใบ นะ กินคู่กับไก่นะ นี่นะเพื่อนๆนะ ผมอยากให้เพื่อนๆมานั่งกินด้วยกันมากเลย เนี่ย ผมบอกไป ร้านแม่เนาะ <coughs> ร้านสันตินะเชิญชวนชิมเคยไปชิมนี่ เปิดพิสดารเห็นปะ ร้านสันติเนี่ยเขาจะไปทำรายการเนี่ยดู มีรูปเยอะมาก แม่ช้อยนางรำอ่ะเคยมาทานละ นะครับ อุ้ยกี่ปีแล้ว20 กว่าปีแล้วมั้ง เนี่ย ผมดูให้ดูหมูกรอบ แล้วเนี่ยที่ผมชอบนะผมบอก เนี่ย น้ำพริกเผาแกนะแกทำเองนะมันเผ็ดอ่ะแต่มันไม่หวานอ่ะ โรยไข่นะ ขอบอกเด็ด ต้องบอกกันนะน้ำราดของแม่แก แกไม่ขายเปล่าๆนะ น้ำราดหมูแดงต้องมาซื้อแกนะกันถึงขาย ผมบอกเลยว่าแบบน้ำราดแกนี่แม่งแบบ กินไม่ได้เด็กอ่ะ มีคำโตๆ แม่งเกินคำบรรยาย หน่อยมาให้ลองกินข้าวหมูแดง เดี๋ยวกินสองอย่างพร้อมกัน หมูกรอบ กับไก่ นะเอาแม่ พี่เพื่อนดู หมูแดงหมูกรอบไม่ใช่หมูแดงหมูกรอบไก่กรอบ หมูแดงผมก็กินเบื่อละอยากกินไก่กรอบ ไก่ย่าง และหมูกรอบเข้าปาก ไข่ สวรรค์ โคตรฟิน ฟินจริงๆ น้ำซุป โอ้ ผมไม่ได้รสชาติอะผมยังยกซด นะ เพื่อนๆแวะมานะ ตลาดสะพานสองนะร้านข้าวหมูแดง แม่นวลนะครับแกเปิดช่วงแกบอกตั้งแต่ก่อนแกเปิดตอนเช้า ตี 5ก็เปิดละ แต่ตอนนี้ก็คือที่บอกก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูว่าคือแม่แกจะขายเนี่ย มันก็เป็นล็อกกันนะเข้ามาเนี่ยแม่ก็จะจอดขายอยู่ตรงนี้ มันเป็นล็อกอาหารแล้วครับเพื่อนๆแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยก็เป็นตลาด เนี่ยตลาดสะพานสองตอนเช้า เดือนนี้ แล้วแต่แม่แกก็ขายตอนประมาณสัก7 โมง เนี่ยครับ รับรองไม่ผิดหวังเพื่อนๆมานั่งกินนะ นี่ ผมก็ซัดต่อ จัดหมูกรอบนะครับ นี่จัดหมูกรอบแป้ง2 ชิ้นเลย นะครับนี่น่ากินไหม สองกรอบ2 ชิ้นนี่หมูกรอบหมูกรอบ แล้วทำอะไรครับ ก็ยัดเข้าปากมันเลย ไข่ ไข่ครึ่งใบ จัดแม่งหมดไป เกินคำบรรยาย เดี๋ยวผมกินก่อนนะเดี๋ยวคิดตังค์ค่อยว่าอีกทีนึง นี่ ผมกินหมดแล้ว นี่ หมดแล้วเกลี้ยงนะ <laughs> แต่ว่าติดใจน้ำซุปอยู่น้ำซุป โอ้ย เดี๋ยวซื้อกลับบ้านด้วย ไม่ไหว แม่ไก่หมดย่างอะแม่ แม่ครับไก่หมดย่างครับ ถามแม่ก่อน ไก่หมดยัง ไก่หมดยังอะแม่ไก่ย่าง
ไก่หมดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวเอา ให้ผมเอาหมูกรอบไข่ใบหนึ่งอะแม่พิเศษกลับบ้านแม่
ค่ะได้
โอ้ย
หนึ่งห่อนะคะ
ห่อหนึ่งอะแม่ นี่ ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะหมูกรอบนะ
<laughs>
ชอบ หมูกรอบแกจะมี texture
ของเรา ของเรามันไม่ได้ทาอะไรช่วย
ใช่ครับ
มันก็จะไม่กรอบเป็นขนมปังหรอกค่ะ
ใช่ฮะ
เพราะประมาณสัก3-4 ชั่วโมงอ่ะที่เอากลับบ้านนะฮะ
ใช่ครับ คือเพื่อ
แต่ว่าไอ้ที่ทาแล้วเหมือนขนมปังเนี่ย มันต้องมีของช่วย
<laughs> ไม่ได้กรอบจ๋านะมันจะสไตล์ฮ่องกงอ่ะที่บอกอย่างผมไปกินมาเนี่ยคือเขาจะมี texture ของมันเนาะกับหนังก็จะกรึบๆนิดนึงนะครับ ไม่ได้กรอบแบบจ๋าๆเลยอันเนี้ยมันก็ออกนุ่มๆผมว่ามันเหมาะกับคนที่ ฟันไม่ค่อยดีอ่ะ <laughs> พูดง่ายๆฟันไม่ดีมันผมว่าฟันไม่ค่อยดี นี่ แล้วก็แก texture หน่อยนะฮะผมชอบนะครับ แล้วก็ไข่นี่เพื่อนๆมากินนะอย่าครึ่งใบนะบอกแม่แกใบหนึ่งเลยนะ ไม่บอกนะครับ แล้วก็น้ำราดแกนะอย่างที่พี่บอกอะ แยกไม่แยกขายนะต้องมาซื้อข้าวแกนะแกถึงจะขายนะฮะ นี่ผมก็ขออนุญาต
เดี๋ยวนี้แม่หยุดทุกวันจันทร์นะคะ
หยุดวันไหนแม่
หยุดวันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์นะแม่
จ้ะทำไม่ไหว
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในร้านแม่ก่อน นี่ถ้าเป็นนี่ใส่ นี่ใส่ห่อก็เป็นอย่างเงี้ย ห่อแบบโบราณโบราณนิดนึงที่บอกครับ
ค่ะเรายังใช้ห่อค่ะไม่ได้ใช้กล่อง
เนี่ย ไม่ใช้กล่องเลย
ค่ะพยายามเลี่ยงโฟมหน่อย
นะครับ ใช่แม่ เนี่ยน่ากินไหมไข่ใบหนึ่ง นี่ น้ำซุปนี่เด็ดๆตรงนี้นี่ ผมซดนะซดจึ๊กๆซดทั้งถ้วยนะอร่อย นะครับ
ไม่จะเอาตรงริมให้นะคะหมูแดง
โอ้ยหมูแดงแม่ก็จัดริมให้ด้วย
ตรงนี้จะอร่อยมากค่ะ
นี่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 
ตรงนี้อร่อยมาก มันจะเป็นริม
นี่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 
มันจะเป็นริมค่ะ
ริมเลย
มันจะไม่ค่อยมี
นะฮะ
ชิ้นนี้ยังเหลืออยู่
นะฮะ แกเอาของเด็ดๆให้กินนะ
<laughs>
หมูดงหมูแดงรวมหมดเลยพิเศษ เด็ดๆนะอย่างนี้ครับแม่อย่างเป็นจานขายเท่าไหร่แม่ปกติอะแม่
ถ้าไข่ฟองหนึ่ง65ค่ะ
65 บาทเนาะ
ค่ะเนื้อหมูก็ประมาณรวมอย่างเงี้ยหมูประมาณ12-13
อย่างรวมๆอย่างเงี้ย
ชิ้นนะคะ
โอ้อย่างนี้ขายเท่าไหร่แม่
เนี่ยค่ะ65แต่ของ
65
หนูได้เยอะนิดนึงแม่ใส่ให้เยอะหน่อยนึง
<laughs> อะไรฮะ
<laughs> ลูกค้าเก่าแก่
อะไรฮะลูกค้าเก่าแก่นะ30 ปีนะกินมาตั้งแต่เด็กนะ ที่บอกแค่คิดถึงแม่ทีก็กลับมาหาทีนะครับ นี่ นี่
เป็นใช่ไหม
โอ้
อันนี้
อ๋อ น้ำจุ๊บน้ำจุ๊บนี่ ผมบอกเนี่ยเลิศมากนะแต่มาซื้อเปล่าๆไม่ขายนะ ที่บอก
เผาหรือเปล่าคะทานพี่
ใช่
อูพริกเผาอย่างโคตรอร่อยเลยแม่
อืม
นะฮะ
แตงเอ๊ะทานตอนเย็นเปล่าคะ
ทานแม่กลับไปก็เย็นนะแม่ทานนะเด้อ
เย็นงั้นเดี๋ยวแยกแตง
แม่ เวลาแกกินนะแม่แกจะแยก
แตงเดี๋ยวแยกแตงไป
แตงไปให้เพราะว่าผมซื้อกินเย็นเลยล่ะ
เย็นเดี๋ยว
กลัวเดี๋ยวมันจะเสีย
เสียใช่
นะครับ
แตงกวาแยก
นะฮะ
เอาน้ำพริกเผาด้วยนะคะ
เอาน้ำพริกเผาด้วยครับพี่
จ้า
ไปเลยนี่ น้ำพริกเผาโอ้โหนี่ เห็นหม้อก็น่ากินแล้วเนี่ย นี่น้ำพริกเผานี่
บ่อยเพราะเราไม่ได้ใส่ยากันบูด
นี่แล้วน้ำพริกเผาแม่แกออกไม่ออกหวานนะผมชอบมากไม่ชอบหวาน นี่ เผ็ดๆนะ ที่บอก โอ้ จัดเต็มเลยจัดเต็มวันนี้มาจัดเต็มนะ อะไรอร่อยเราจะพาไปกินนะนี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ ผมมาหลายที่ว่าจะถ่ายหลายที่แล้วก็ไม่มีโอกาส นี่ แม่คิดตังค์เท่าไหร่แม่ทั้งหมดนะครับ จ่ายตังค์แม่ก่อน ครับ2ห่อเดี๋ยวผมเอากลับบ้านด้วยนะที่บอกครับ
หนึ่งจานกับหนึ่งห่อเนาะ
ใช่ครับพิเศษนะจานนึงอ่ะ เท่าไหร่เอ่ย
130 บาทจ้า
130 บาทเพื่อนๆถูกใช่ไหมแม่
ถูกสิคะ
ถูกไม่กลั
ไข่ฟองหนึ่งก็10 บาทแล้วอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ก็ไข่ฟองใช่ไหมคะ
วมันถูกไปอะแม่ใช่ป่ะฮะ ไม่ใช่แม่ นี่มีต้นหอมให้ด้วยเพื่อนๆนะมาอุดหนุนแม่แกหน่อยนะที่บอกครับ
<laughs>
โบราณอร่อยอร่อยนะครับนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับแม่ขอบคุณมากนะพี่แม่สวัสดีครับกลับแล้วครับแม่
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ กลับแล้วกลับแล้ว
<laughs>
<laughs> ได้ของกินกลับแล้วนะครับ100 กว่าบาทนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆหน่อยเนาะ ถ้ามานี้ก็คือที่บอกแม่แกช่วงเวลา7 โมงเช้าแม่ไปกี่โมงนะบ่าย
บ่ายโมง
โมงนะไม่ได้บ่าย 2 โมงนะ
บ่ายโมง
นะครับก็ ผมอยากให้เพื่อนมากินของอร่อยกันนะ โอ้ตังทอนลืมตังทอนให้แบงค์500ลืมฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โทษทีขอบคุณครับพี่ ลืม ไม่เอาตังทอน <laughs> ที่บอกก็เพื่อนๆเนาะ ก็มาก็ ส่วนมาก็ฝากนะมาย่านแถวสะพาน2นะครับ โชคชัย4สะพาน2นะที่บอกก็แวะมานะครับ หาอาหารดีๆอร่อยๆเป็นข้าวหมูแดงนะครับบ้านแม่นวลนะฮะนี่ นะครับ นวลข้าวหมูแดงบ้านโป่งนะครับ ก็อยากให้มาทานกันเนาะอร่อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ไปก่อนนะเพื่อนนะยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ผมนะคนที่ไม่เคยเจอนะครับก็ผมชื่อจิ๊บมีสุขนะครับก็ทำช่องกินเที่ยวเนาะ อาหารนะครับก็ local กินตามร้านข้างทางอ่ะแล้วก็ร้านอาหารเผื่อมีตังค์นะฮะก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามนะกด Subscribe กดไลค์นะกดแชร์เนาะมาเป็นเพื่อนกันนะถ้าคุณกดกระดิ่งอ่ะหรือกดติดตามนะเวลาผมไปกินที่ไหนมันจะเด้งไปหาเพื่อนๆเลยนะจะได้ไปกินด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้าไปละ บ๊ายบาย